สวัสดีครับผู้ชมเดี๋ยว วันนี้ไปก็จะมาเปิดกาชาเกม
まあ俺が君にあげられるものはこん なドリンクぐらいしかないが。
Chaos Zero Nightmare นะครับ เพิ่งมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ชื่อว่าน้อง Chizuru นะครับผม เปิดสักตัวหนึ่งแล้วก็เปิด partner อีกสักอัน ครับ เพราะถ้า <coughs> ไม่มี partner ก็จะ น้องก็จะ ไม่เต็มประสิทธิภาพในการใช้งานนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า roll แรกอาจจะเป็นต้องการันตีเนี่ย เงยหน้าไหม ไม่เงย ไปแบบไวๆนะ เงยหน้า เอ้ย ยังไม่เงยสักทีหนึ่ง โลที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่อีก2ตัว อีก30โลนะ เขาหลุดเลทหรือเปล่า ไม่เงยอีกแล้ว ฮะ แล้วว่าทำไมไม่กด skill มาได้แล้ว เงยหน้าแล้ว เอ้ย สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
闇の中の月明かりは
เฮ้ย
太陽より明るく光るもの。
เอาแค่ตัวเดียวพอ เปลืองเก็บไว้เปิดเลทตัวหน้านะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปที่ partner กันต่อเลยดีกว่า เงยหน้า ไม่เงยนะ อืม ทำไมบางทีมันไม่มีก็กด skip นะ เออ ไม่อืม ฮะ อ๋อ อืม อีก30 โลกรันแล้วนะ เงยได้แล้ว เอ้ยยังไม่เงย มาแล้วเข้ามาแล้วป่ะ เงยได้แล้วเออ อืมอืม
あんま期待しないでほしいっすよ。
อืม โอเคไปดูตัวละครกันดีกว่านะเดี๋ยวช็อปก่อน วันนี้มันเดือนใหม่นี่นา อืม มาเซียกัน อ๋อนี่ใหม่มาด้วย ใหม่เราไม่เคยเห็น ไปดูตัวละครดีกว่า กดอัพหมดเลย
はい、レイでーす。うわあ、こうすればもっと強くなるんです。うわあ、こうすれば、うわあ、こうすればもっと強くなるんですね。はい、レイでーす。
อืม
え、私のサインでいいの？はい、みんなのおかげだよ。
見てろよ。俺がどこまで暴れられるかをな。
より繊細な狙撃を。
努力が報われた気がします。
良くない運も一緒に強くなったらどうしよう。
อืม แล้วนี่ชิซูรุ
今回の航海には前に会った時と変わらないっすよ。
แต่ว่าต้องไปฟาร์มนะ
お力添えいただき、ありがとうございます。
อืม
この恩は必ずお返しします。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 
หมดแล้วอ่ะ คลิกครับก็จบแล้วอ่ะถือว่า อัพได้42เดี๋ยวไว้มาดูกันคลิปหน้าครับว่าเล่นกันยังไงต่อเจอกันครับ